มึงก็ยังหน้าด้านไม่ลบเพลงอยู่เนาะ ไอเพลง My Stranger อะไรที่มึงเอาไปรีมิกซ์น่ะ มันเพลงกู กูเขียนมาตั้งแต่ ปีคศสองพันยี่สิบสองแล้วตั้งแต่ตุลาแล้วแล้วกูอัดพฤศจิแล้วกูก็ปล่อย sample ไปตั้งแต่เดือนพฤศจิแล้วแต่กูเก็บเป็นส่วนตัว แล้วกูก็เปิดเพลงเนี้ยไปเปิดให้มึงฟังแล้วกูบอกกูไม่ได้เปิดที่ไหนกูไม่ได้เคยเปิดเพลงนี้ที่ไหนให้ใครดูมึงก็เชื่อกูแล้วมึงคงคิดว่ากูโง่แบบนั้นจริงๆมึงก็เลยกระโดดใส่เพลงกูเหมือนหมาเลยนะ ขย่ำเพลงกูเลยแล้วบอกว่าทำด้วยกันเดี๋ยวกูทำให้มึงดังแน่เพลงนี้ดังแน่ แล้วมึงก็เอาไป เพลงกูที่เป็นต้นฉบับนี้ไปยืดบีทยืดบีทแล้วก็ร้องใส่เอาเมโลดี้ในหัวที่ ได้มาจากเพลงกูทำนองกูเอาไปใส่ในเพลงแล้วก็ไปยืดบีททำด้วยความใจร้อนอยากทำทั้งที่บีทยังไม่มาเลย แล้วนี่คือหลักฐาน เนี่ย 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 หาดูได้ตามหน้าช่อง แล้วยังมีโพสต์อีกโพสต์นึงที่ตามหาพระเอก นู่นที่ เอฟ บี นู่นตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนสองพันยี่สิบสองละ เดี๋ยวจะเอาให้ดูให้หมดเลย ถ้ามึงอยากได้เพลงกูขนาดนั้นกูก็ยกให้แล้วล่ะน่าสมเพชว่ะทำบุญทำทานว่ะ มึงอ่ะ คงคิดว่ากูไม่มีหลักฐานอะไรเกี่ยวกับเพลงนี้เลย มึงทำไมทำกับเพื่อนได้เหี้ยขนาดนี้วะ มึงเอาเพลงรีมิกซ์ของมึงเนี่ย ที่ไม่ อ้างอิงถึงต้นฉบับที่ไม่ให้เครดิตถึงต้นฉบับเลยเนี่ย ไปไว้ส่วนตัวในช่อง YouTube เพื่อกันไม่ให้กูไปโพสต์เพลงต้นฉบับของกูได้ในการสร้างรายได้ได้มึงกลัวกูสร้างรายได้ได้อีกอย่างหนึ่งมึงเอาไปสร้างรายได้เอง แล้ว คลิปเมื่อวานเนี่ยไม่ได้พูดถึงเรื่อง beat ไม่ได้เกี่ยวกับ beat หรืออะไรทั้งสิ้นเพราะ beat นี่คือการ custom มากูสั่งให้น้อง custom เอง แล้วกูก็เป็นคนบอกว่าเมโลดี้ควรเป็นแบบไหนอะไรยังไงกูเป็นคนออกแบบ beat นี้ออกมาเองแล้วก็ไปอัดทำไว้ ส่วนมึงพอได้ฟังเพลงกูปุ๊บมึงเอาไปทำปั๊บ แล้วพอมีปัญหากับกูปุ๊บ มึงไล่กูออกอย่างงูอย่างหมาปั๊บมึงตัดชื่อกูออกจากในเพจมึงหมดเลยทั้งที่กูไม่ได้ร้องขอให้มึงไปโพสต์มึงเสือกไปโพสต์เองพอมีปัญหามึงเอากูออกเองอีกด้วย แล้วก็ไอเพลงที่มึงไปร้องเนี่ยมันได้มาจากทำนองและเมโลดี้กูเกิดจากการสร้างสรรค์เพลงนี้ขึ้นมาถ้าไม่มีเพลงนี้ต้นฉบับที่กูร้องไว้มึงจะเอาเมโลดี้มาจากไหนถ้าไม่ใช่จากเพลงกู รู้ว่าช้าเกินไปอยากได้แม่อะไร มึงไปแก้อะไรอยากได้แม่จูงมือเดินไปอะไร ทั้งที่เนื้อร้องกูมัน รู้ว่าช้าเกินไปแต่ว่าใจ ห้ามมันยังไงมึงเอาไปแก้เพื่อเลี่ยงเพื่อจะรีมิกซ์แต่ทำนองและเนื้อมันยังติดเนื้อกูอยู่แม้กระทั่งท่อนมา you cause you my stranger stranger มันก็ท่อนกูเนื้อกูทำนองและเมโลดี้เป็นของกูแต่มึงก็เอาไปทำเป็นรีมิกซ์โดยไม่ให้เครดิตต้นฉบับกูก็ไม่เข้าใจว่าในหัวสมองมึงคิดอะไร มึงถึงทำแบบนั้น และอีกอย่างนะ บีทเนี่ยกูมีหลักฐานการทำหมดตามนี้เลย แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ เอฟ บี อีกทีจะให้ดูหลักฐานโพสต์ ว่าเพลงนี้ปล่อยมานานแค่ไหนแต่มึงไม่ให้เครดิตกูมึงเอากูออก ลบชื่อกูออกแล้วมึงให้เครดิตคนสร้าง beat แต่คนสร้าง beat คือคนที่กูสั่งให้ custom beat มา เอาละ ถ้ามึงอยากได้ขนาดนั้นมึงเอาไปเลยมึงเอาไปทำให้มันได้เลยได้ให้มึงรวย จนกองเงินกองเงินทองกองทัพมึงให้ตายเลยมึงเคยพูดกับกูว่าเงินทองไม่สำคัญ แต่สิ่งที่กูจะสัมผัสเป็นเรื่องของผลประโยชน์ล้วนๆที่มึงทะเลาะกับกู เอาละ เดี๋ยวดูหลักฐานกัน